กลับมาอีกครั้งสำหรับ Akari Cast Game นะครับ
เฮ้ยอ้ำ
ว่า
กูได้รองเท้าเดินบนผิวน้ำสองคู่เว้ย ดีใจจริง
อ่าฮะ ก็วันนี้นะเราก็มากับเกมที่ผมไม่เคยถ่ายมาก่อนนะครับ
นั่นก็คือ
เกมนี้หลายคนคงเห็นภาพแล้วก็รู้จักกันดีนะ มันก็คือเกม DayZ นั่นเอง
ก็น่าตกใจจุงเบย
เยดโดแม่ตกใจ แม่งง
มึงเย็ดโดแล้วแม่ตกใจแสดงว่าแม่เห็นมึงเย็ดโดดิ
เป็นไปได้
โอ้ย5 บาท
เอาละฮะนี่ก็คือเริ่มเกมมานะฮะ
ไม่น่าเล่นมุกนี้
ไอ้เชี่ยแล้วกู drop มีดทำไมเนี่ย ยังไม่ชินกับการควบคุมนะครับ เอาละแล้วก็มาในโลกของ DayZ นะครับ Chernarus DayZ Epoch ก็แน่นอนว่าผมจะมาเล่นคล่องๆ เอ้ยเล่นลื่นๆ ชิวๆสบายๆ แบบไม่ต้องกังวลแบบนี้ได้ก็ของแท้นะครับ
แบบขี้ข้อง
สนับสนุนโดยดาร์คภูมินะ ออกตังค์ให้ผมก่อน
แล้วค่อย
เฮ้ยจ่ายครบยังฮะจ่ายครบยังฮะ
ครบแล้วไอ้สัตว์
20 บาทกูอยู่ไหนอะเพื่อน
ไอ้เหี้ยมึงยังรับอีก20 บาทกูจ่ายไปแล้ว
แล้วค่อยมารีดเอาตอนใกล้ๆอย่างนี้นี่เองนะ
มันก็อย่างนี้นะคนเรา สำหรับ DayZ นะครับ ทุกคนคงรู้จักชื่อเสียงของมันอยู่แล้ว ว่าเป็นเกม Zombie Surviving
มีเกมเก่า เก่าไม่ใช่
ตัวเกมมาเก่า Arm Assault 2 เนี่ย โอ้ frame rate กระตุกจัด เครื่องกูไม่แรงกูขออภัย แน่นอนครับว่าการควบคุมเกมนี้ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ เพราะว่านอกจากจะมีเวลาหน่วงก่อนยิงปืนและเล็งปืนแล้ว อาวุธที่ส่งเสียงดังๆ หรือการเคลื่อนที่ที่เกิดเสียงดังมากยังไงไม่คุณตายหาได้อีก โอ้ยอย่าเดี๋ยวกูกดไมค์แล้วพวกพิมพ์ GG ใส่
ก็อย่างว่าแหละแมวไม่มันเก่า
เอาละฮะ ก็วันนี้ตัวนี้เป็น DayZ Epoch เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมาก โอ้แหลกแหลก กดชิปไว้ hold steady ไม่ได้ด้วยให้ตายเหอะ Beware at airbase and city bandit may be close อันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์อะไรผมก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ไอ้นี่ไว้ โอ้แหลก ไม่ได้จดเอาไว้ แต่โด DayZ Commander ผมทำการล็อกไว้แล้วแหละว่ากูอยู่ Connect Serve อะไรมาก่อน โอเคนะ เริ่มมาเราไม่มีแผนที่ เราต้องหาแผนที่ทีหลัง โอ้ ข้างบนมีอะไรเนี่ย ควยอฮะ กระป๋องเปล่าหมดเลย
น่าสงสารชีวิตอากาลิ
ขอบคุณที่ยังสงสารกูฮะ สำหรับ DayZ นะครับ ซอมบี้จะไม่มีการ respawn นะ แต่จะเกิดใหม่เมื่อเซิร์ฟเวอร์รีนะครับ การเล็งปืนเล็งแบบปืนจริง ว้าวเฮ้ย
<laughs>
ว้าว again สองนัดละสองนัดละ โป๊ะสามนัดละ โป๊ะ โดน
อ๋อ
โดนแต่ไม่ล้มเมดเคโดนหัวนะนะ โป๊ะ โป๊ะ ล้มสักที เอ๊ะ มันก็วิ่ง
ยิงคน บี้
ยิงซอมบี้ดิ <laughs>
นึกว่ายิงคนแล้วโป๊ะโป๊ะโป๊ะขนาดนี้มึงใจแม่นมาแล้ว
สำหรับการ reload อาวุธนะฮะ reload เป็น magazine ไม่ควร reload มั่วนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรยังไงก็ตาม กด Enter เพื่อเปิดประตูฮะ เข้ามาแล้วก็ปิดด้วยฮะ ซอมบี้อาจจะโผล่เข้ามาตุยตูดมึงได้ โอเค ตรงนี้มีอะไรเนี่ย looting looting item I found a nails and soda I loot soda and go to other ไม่ต้องห่วงครับสำหรับเสียง Terraria ที่คุณได้ยินตอนนี้มาจากเครื่องของมิสเตอร์ลูอีสนั่นเอง Black can bake bean empty soda โอ้อันนี้อะไรเนี่ย Wine skin gas เราไม่ทำบ้านนะ ฉะนั้นเราไม่ต้องเอากระจกไป Gateway was killed แสดงว่าแม่งมีคนโดนฆ่านะ
อันตรายสุด
อ้าว มี map นะฮะ แต่เราไม่มี GPS เดี๋ยวหาที่ปลอดภัยเปิด map ดีกว่า ในเมืองตัวนี้คงไม่ปลอดภัยเท่าใดนัก คอนเทนเนอร์เข้าไม่ได้
ๆไม่มีที่ใดปลอดภัยเท่ากับบ้านเรา
บ้านแม่งก็ไม่ปลอดภัยแล้วตอนเนี้ย
ดังนั้นส
จริงๆ
ร้างบ้านครับจะได้เป็นภาระลูกหลาน
มึงสร้างบ้านสัก10หลังก็ไม่ช่วยให้มึงหล่อขึ้นหรอก
<laughs> สร้างไปฐานทัพเลยก็ได้หล่อแน่ๆเนี่ย
โอเค
โอเคนะครับ
นี่เข้ากรุ๊ป channel แผนที่ฮะ ว่างเปล่า ผมใช้แผนที่ในเกมนี้ไม่เป็นว่ะ นี่พูดเลย
กด M เปล่า
กด M แล้วแต่กูดูไม่เป็น เป็นแผนที่ยุทธการอะ
ก็เรียนรอดอมาก็ต้องใช้เลยนะ
เออเรียนรอดอมาไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวมันตกดิเฮ้ยใช้ไม่เป็นเนี่ย
ไม่อะเวลาเขาสอนเราก็นอนกัน
เวลาสอนกูก็นอนหลับ เดี๋ยวกูหาชื่อเมืองก่อน บอ
ชีวิตแม่ง
ตัว B อ่ะ ตัว B อยู่ส่วนไหนของแมปเนี่ยไอสัตว์ อันนี้จะเชอร์โน อิเล็กโต
เอา
น่าจะอันนี้แหละ ระวังกูดูแผนที่นะกูมีโอกาสโดนฆ่าได้ทุกเมื่อน่าใช่ใช่ใช่หรือเปล่าใช่ด้วยใช่สิ ขอให้มึงใช่กูขอนะฮะ
กูไม่ให้อ่ะ
ถ้าใช่นะ
ก็กูไม่ให้อ่ะ
แป๊บแป๊บ
ชีวิตอาคาลิ
ถ้าใช่ถ้าใช่เราจะอยู่ตรงนี้
ก็กูไม่ให้อ่ะมึงจะทำไมอ่ะ
ใช่ป่าวะ
เรื่องมันเศร้า
ไม่ใช่อ่ะมึงจะทำไมจะทำไมและจะทำไมอ่ะ
เฮียนี่ก็เรื่องเยอะเกิน คงไม่ใช่
ด่ากูเลย
กูด่ามึงทำไมไฟเหรอ
แล้วแต่มึงอ่ะ
โอเคฮะ
มึงเลิกโดดเรียนก่อนเถอะถึงจะบอกมาไฟกับกูเนี่ย
กูไม่ได้โดดก็โรงเรียนกูห้องกูไปค่ายกันหมดแล้วกูไม่ไป
มึงอ้างไงมึงอ้างไง
ไอ้เข่ง ไอ้เข่งคุ้มก็ไม่ไปได้ครับ
ไอ้เข่งก็ไม่ไป
ก็มึงอ้างไงมึงอ้าง
โอเคหาเมืองไม่เจอ
เด็กดีมีระเบียบวินัยจริงๆโดดเรียนกันในอาทิตย์
บาเลซิโน
สัปดาห์เลย
ช่างแม่งเราต้องหาค่ายทหารก่อนนะเราจำได้เราว่าค่ายทหารอยู่แถวนี้
คน
คือเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ย spawn พร้อมกับสิ่งที่เรียกได้ว่าแบบโคตรอยู่รอดชีวิตได้เลยก็คือ M9 Silence บวกด้วยกระสุนอีก2 magazine คุณอยู่ได้จนจบชีวิตของเกมนี้เลยทีเดียวนะฮะ
Don't care about yourself ฮะ
Why not?
Care about other people ฮะ
Other people is my clue or prey.
เรื่องมัน
You are gay
Nope, I'm not a gay.
ฮะ gay
I'm not gay, you bitch.
ตกตกโอ้โหตกสูง
แล้วก็ เกมนี้หาปืนยากกว่าสิ่งที่เรียกว่า War Z อุ๊ย
วอซีนี่ปั๊มปืนยังปั๊มได้นะ
Oh shit is behind me.
If behind the enemy line
รอหมดเลย15นัดเอาล่ะติดเลือดออกไหม
ติดครับ
ไม่ติดโว้ยถ้าติดกูตายห่าแล้ว
<laughs> ทำไมไม่ติดวะอุตส่าห์ภาวนาให้มันติดเนี่ย
ข่วย <laughs> มึงจะฆ่ากูเหรอฮะ
ไปบังคับซอมบี้ในระยะไกล
ติดไม่ติดไม่รู้นะกูพันไว้ก่อน
เปลืองไหมเปลืองไหม
ไม่เปลืองอยู่7อัน ดูศพซอมบี้ส่วนใหญ่มันไม่ drop อะไรแล้วมันก็ไม่ drop โอ้ฟักทอง It's a pumpkin.
ฟัก
Can I harvest?
นี่
I can harvest.
กูให้ไอ้เกสเล่นเอ็กตาเลียแป๊บเดียวแม่งมันเก่งภาษาอังกฤษแล้วหลุยมึงมันเก่งกว่ามึงแล้วจังหวะนี้
อะไรวะ
ไอ้เกสไง
ไม่ไอ้กะเลียคืออะไร
A lot of loot today ฮะ
มันคือเกมเซิร์ฟเถื่อนฮะเมเปิลฮะ
อ๋อทั้งนั้นก็ธรรมดาชิวๆกูอ่านโดจินเยอะกว่ามันกูเก่งภาษามันก่อน
.45 ACP ไม่เอา
คน
กูไม่มีปืน.45 อุ้ย แค่นี้มึงปิดประตูใส่หน้ากูเลยเหรอ
อืม
ไม่รู้ว่าเสียงเกมมันจะดังหรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่ได้ปรับให้มันเบา ตอนนี้ M9 เหลืออยู่แม็กเดียวเท่านั้น
ไม่ดังเลย
การยิงจริงๆคือการยิงกูควรจะประหยัดนะ แต่กูก็ยังยิงว่าวอยู่เลยอะ ปิดประตูไว้ก่อนนะ โลกนี้ได้น่าอยู่ โอ้ นาฬิกา ลอตแฟร์ไม่เอา empty ไม่เอา watch I got a watch เรามารูทในบ้าน หลายคนอาจจะบอกว่า โอ้ มึงมาเล่น DayZ ธรรมดา เดี๋ยวนี้เขา standalone กันหมดแล้ว
มึงเลิกเล่นเมื่อ
คือถ้ากูได้อย่างนี้กูจะร้องไห้นะฮะ
ก็ร้องไปก็ไม่มีใครว่ามึงนอกจากกูจะว่ามึงว่าไอ้ลูกตุ๊ด
โอ้ shit
ไม่ใช่
zombie behind me you know
เฮ้ยมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออดิ มันวิ่งตามกูมาเนี่ย
เฮ้ยเจ๋งวะเจ๋งวะเจ๋งวะ
แสดงว่าเราคุยคนละเรื่องเดียวกันใช่ไหม เราจะวิ่งเข้าป่านะ วิ่งขึ้นลงนาดีกว่า ลงนามักจะมีกระสุนปืนอยู่ โอ้โห เสียงซอมบี้น่ารักจัง โอ้โห frame rate แบบดับฟักอะ12 เอย2เอย เนี่ย28กำลังโอ That zombie don't stop to chasing me. How can I do? Dark Poom, can you tell me? ตอนนี้สกายได้หลุดไปแล้วนะฮะ อาจจะเป็นเพราะคุณหลุยได้วางคอไปอะไรอย่างนี้ ไอ้บ้านนั้นยังตามอยู่ไม่ตามไม่เลิกใช่ไหมมึงตามไม่เลิกนะฮะ ว้าว3นัดเลยเหรอวะ น่าอายชิบหาย โอเค ไม่มีของเหมือนเดิมนะฮะ ก็คอหลุดไปแล้วแล้วเราจะพูดอะไรก็ได้นะ แหม ก่อนอื่นนะครับเราต้องหาขวาน เพราะไม่มีขวานแม่งอยู่ไม่ได้ โอ้ ไก่ บ้านหลังนี้อ่ะ ปลอดภัยไหมเนี่ย โอ้ค้างฮะ เข้าไม่ได้นะ โอ้ย ชิบหายละ มา airfield คือถ้าผมตายนี่ก็อย่าแปลกใจผมยังเล่นไม่เก่งเกมนี้ เอาละ เรามาดูกัน เรากำลังเข้าสู่ airfield นะฮะ โอ้ย หลายคนอาจจะบอกโอ้ยเฮียนี่แม่งโง่วิ่งเข้า airfield ต้นเกม หรือไม่ก็เอ้ยมึงซ่าไปเปล่าวะวิ่งเข้า airfield ต้นเกมเนี่ย มันต้องลองนะชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน ทั้งเซิร์ฟมีอยู่3คน กูจะเจอคนก็ให้มันรู้กันไป เขาบอกเปล่าเอ่ยอะไรเอ่ย โอ้โห ไม่มีของ drop ให้กูเลยนะฮะ ทำอย่างนี้นี่กูมีโอกาสตายนะเนี่ย Don't trust anyone else. อู้ ซอมบี้เกิดได้ไงวะ หยุดหยุด 0 นับ 0ปืนเปล่าแล้วตอนนี้ กระป๋องเปล่าหมดเลย ความเหี้ยมีอยู่จริงใช่ไหมเนี่ย เอาละสิกู ความซวยบังเกิดฮะ โอ้ค้าง นี่ขึ้นหอบังคับการกัน ให้มา30นัดนี่กูยิงหมดแล้วเหรอวะ โอ้โหเหี้ยใช้เปลืองยิบหายเลยใคร ลูกใครวะเนี่ย กระสุนแม่งก็ไม่ได้มีเยอะเลย เสือกยิงโง่นะฮะ โอ้ยค้างอ่ะ Can unknown a clean unopened tin can that label is missing โอ้ มันต้องลอง กระป๋องเปล่าที่ไม่มีฉลากนะฮะ อุ้ย Now I'm get to the top of this. What did I'm fine? How the hell? MP5 D Max Meal ready to eat อันนี้อะไรเนี่ย เชมไลท์บู ดรอปไป MP5 SD Max เอามาก่อน รีคอมไบดิ ไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วเหรอวะ โอ้ ซอมบี้เห็นนะฮะ มันจะขึ้นมาได้ปะเนี่ย มีสมุดครับ เรายังไม่มีวัตถุดิบไปครับ อย่าเพิ่งเปิดมัน สโมกเกเนต ไป เรียบร้อย ควันเขียว ถ้าสเก็ตเต อะไรประมาณนี้ แดกดิ กระป๋องเปล่าเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย You eat can unknown โอ้ แดกได้ด้วย เอาละฮะ Time to go up. In the top of this building don't have any fuck นะฮะ Now it's time to get down. โอ้ วันนี้ airfield ชิบหายมาก ไม่มีเหี้ยอะไรเลย กับอาวุธที่เรามีนี่ตอนนี้ก็ปืนเปล่านะฮะ ไม่ได้ช่วยชีวิตกูดีขึ้นเลย ประตูถูกเปิดออก คืออยากได้อาวุธมีเลียแต่เนี้ยแค่นั้นแหละ โอ้ค้าง เอาสิ โอ้ Follow your instinct, don't trust no one. อย่าเชื่อใคร โอ้โห ลง ไม่ได้มีเหี้ยอะไรดีเลย โอเค มาวิ่งกันต่อ Survivor they could be bandit. ใน DayZ นะครับ ของจะไม่มีการ respawn นะ เราต้องวิ่งหากันเอาเอง โอเค แล้วก็วิ่ง วิ่ง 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 อย่างน้อยก็มี meal ready to eat 1ซองนะ ให้อยู่รอดไปได้อีก1วัน ถ้าจำเป็นต้องกินจริงๆ What the hell in this building? Nothing. Okay, I go. What the hell in this? Oh, jerry can. Okay, I will carry it. Take a car wheel, nothing. Fill jerry can ได้ไหมเนี่ย อ้าว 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 โอ้ อันนี้ใครไม่ชินกล้องนี่มึนหัวตายห่าเลยพูดเลย หน้าบ้านนี้เข้าได้ ค้างค้าง หนึ่งตัวนะฮะ ชิบหายละ มันเจอเรานะฮะ Time to run like a bitch. โอ้ มันเป็นค่ายทหารนี่เอง ข้างในนี้ต้องมีของ นั่นไงเห็นอะไรแวบๆ ไม่รู้ว่ามันจะช่วยเราได้ไหม โอ้ no don't shit zombie shit you shit น็อกดาวน์ กูจะนั่งทำไมเนี่ย ปิดประตูไม่ได้ โอ้ ข้างหน้ามีปืนนะ เราออกไปเอาไม่ได้จริงๆ ปิด เอาชีวิตเราให้นานที่สุด ถ้าผมตายผมจะหยุดบันทึกทันที พูดเลย Bandage myself แล้วมันก็เปิดประตูเข้ามา แล้วกูก็ตาย You bitch without ammo I can't do anything นะฮะตายห่าดิโก Oh shit I'm falling down and I die ก็ เป็นความโง่ของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าเรารู้แล้วอ้าวเฮ้ยมึงยังจะลุกขึ้นมาอีกเหรอลุกขึ้นมา bandage พ่องฮะ <laughs> ลุกขึ้นมา bandage ตายตายจริงตายสิวะกู ก็จบกันไปนะสำหรับ DayZ part แรกผม การวิ่งมาตาย <laughs> อ้าวเฮ้ยกูรอดอ๋อตกใจ การวิ่งมาตายนี่มันเป็นอะไรที่สนุกดีครับผม ก็มา part ต่อไปนะผมจะเล่นถ้ามีเพื่อนเล่นก็โอเคจัดมานะครับ แค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ